ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันที่ 20นะครับเนาะวันพุธที่ 20 กันยายน 2566 นะครับ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของสุดใจพารวย ต่ออีกนะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมานะครับ ครับเลขวิ่งนะครับบนล่างวิ่งรูด0กับ5เน้นที่0นะครับ0กับมาอีดีครับพี่แต่ว่าจับคู่มันไป ออก00เนาะครับเนาะ ครับถือว่าเขาตะเลขวิ่งนะครับ เลขจับคู่ก็หลุดไป นะครับ ครับเดี๋ยวก็มามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะของสุดใจพารวยนะครับ
เฮ็ดเสียงใหม่ให้ว่าเป็นกันลูกหลานเฮ็ดให้
เอา เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
มันเสียงดังบ่ค่อยได้ยินยามคนโทรหา โทรหาว่า เขาสิให้จ่ายต้นนำดอกนำเด้อบาดเด้อโทรหาเล็กน้อยนะหาเมียง่ายนะ เจ้าว่าสิไปเอารถมาใส่ก็ได้แล้วบ่ เขาสิให้ อืม คือกันล่ะ ก็เอาเงินไป เสียดอกให้เขานั่นหมดแล้วก็บ่มีเงินซื้อ คือนี่เขาก็ยังหมดไปแล้ว ยังว่าหลายอยู่ เอาจังซั่นล่ะพี่อันนี่โทรบอกเมื่อวานจังซี่ล่ะมึงโทรหาลูกหาเต้าแม่ คือเขาเดี๋ยวนี้เขาสิเอาต้นขึ้นนำดอกนำ ก็บ่หลายดอก วันที่16ของเดือนนะพอมันเขาไปเซ็นสัญญาใหม่วันที่16เขาให้เริ่มวันที่16ทุกวันที่16ของเดือนบาน เออ เขาบ่ให้จ่ายหลายดอก970กว่าบาทนี่ล่ะ ดอกมันเด้อคันกายมื้อหนึ่งเขาคิดมื้อละ42บาทเขาบอกว่า เห็นบ่มื้อกูไปเสียลูกไปเซ็นสัญญาน่ะ ลูก เออ บ่แม่น900สิได้970กว่าบาทดอกมันน่ะ พันเขาเงินพันเขาทอนมาจากบาท บ่ทันมีหม้องหาก็โทรขอแน่
ใจพารวย
อย่าให้เก่าเขาบอก แม่เพิ่มไม่แล้วแม่เดือนแรกอย่าให้ติดเก่าเด้อเขาบอกว่า
ครับบนล่างวิ่งรูด5กับ3นะครับ5กับ3ครับเลขก็มาจับคู่กันก็มี5 6 7ครับ5 6 7 1 2 3นะครับ
ปิดนะคะ ใช้กดหมองไหนเวลาปิด
ชัดเจนบ่ครับ51 52 53 61 62 63 71 72 73ชัดเจนบ่ครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ 52 61ครับเน้น3หางนี้นะครับ ครับ เอาฉะนั้นแล้วเฮามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้ก็วันพุธที่20กันยายน2566เนาะครับเนาะวัน หวยลาวพัฒนาออกนะครับ ลาวพัฒนาสุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูด5กับ3นะครับ5กับ3คือบ่เน้นเนาะ ครับบ่เน้นเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่ก็มีเน้นนะครับ ส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่ก็5 6 7 1 2 3นะครับ จับคู่51 52 53 61 62 63 71 72 73นะครับ เน้น52 61 63นะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ FC เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาวันนี้ก็ขอให้เขาปังๆนี่เด้อ FC จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาจับหน้าจอครับผม เอาเข้ามาแล้วคันมาขัดสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีก คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม